ไง ฉันชื่อซินเทีย อายุ 13 ปี ปัจจุบันอาศัยอยู่กับพ่อและแม่ หมายถึงจนกระทั่งไม่นานมานี้นะแม่ของฉันท้อง และไม่นานก็จะให้กำเนิดน้องชาย ไม่ใช่แบบนั้นซะทีเดียว โอ้ยังไงให้ฉันเล่าใหม่ตั้งแต่แรกเถอะนะ เมื่อ 6 เดือนก่อนหน้านี้ ครอบครัวของเราก็ยังเป็นครอบครัวธรรมดาที่มีความสุข คุณย่าของฉันพาเมล่าและแม่ของฉันมีความสัมพันธ์แบบค่อนข้างเฉยชาต่อกัน พวกเขาทำเหมือนอีกฝ่ายไม่มีตัวตนน่ะ แต่พวกเขามักเป็นแบบนี้และฉันชินแล้ว ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปเยี่ยมคุณย่า ฉันจะไปกับพ่อเสมอ และแม่จะไม่ไปด้วย คุณย่าของฉันเรียกได้ว่าเป็นคนอ่อนหวานหรือน่ารักมากเวลาคุยด้วย แต่ฉันรู้อยู่ตลอดว่าท่านใจดีมาก สิ่งเดียวที่ฉันรู้สึกน่าเศร้าคือการที่ท่านต้องอยู่ลำพังตัวคนเดียว ทันทีที่ฉันเกิดปู่และย่าก็หย่ากัน เขาไปอยู่ยุโรป และเราก็ไม่ได้ข่าวคราวของเขาอีกเลย อย่างน้อยนี่ก็คือเรื่องที่ฉันรู้ตอนเด็ก และได้ยินเวลาถามถึงปู่ แล้วพอฉันโตขึ้น ฉันก็เลิกถามไป พ่อแม่ฉันอยากมีลูกคนที่สอง แต่นานแล้วก็ยังไม่สำเร็จเสียที เมื่อแม่ตั้งท้องในที่สุดเราจึงดีใจกันมาก และเรื่องนี้ก็ทำให้เรายิ่งมีความสุขมากขึ้นเมื่อพ่อบอกว่าถ้าน้องเกิดมาเราจะย้ายไปบ้านหลังใหม่ ซึ่งใหญ่และดีกว่าที่อยู่ตอนนี้ ชีวิตช่างแสนงดงาม แต่แล้วก็มีบางอย่างผิดพลาด ผ่านไปไม่กี่เดือนฉันสังเกตเห็นว่าทั้งพ่อและแม่ต่างกระสับกระส่ายและกลัดกลุ้ม พอฉันถามว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเขาไม่ยอมให้ฉันยุ่ง ดังนั้นฉันจึงโทรหาย่าแพมและถามว่ามีอะไร คุณย่าฉันบอกว่าฉันโตพอที่จะรู้แล้ว และอธิบายให้ฟังว่าพ่อฉันนำบ้านไปจำนอง ธุรกิจมีข้อผิดพลาด และตอนนี้ก็มีปัญหาการชำระหนี้ เธอยังเสริมอีกว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่ฉันทำได้คือเลิกรบเร้าพ่อด้วยการถามโน่นถามนี่ ในเมื่อเขารู้สึกแย่พอแล้ว ดังนั้นฉันเลยไม่ได้คำตอบจากพ่อ ไม่ถาม เพราะฉันไม่อยากทำให้เขารู้สึกแย่กว่าเดิม แต่ฉันก็ถามแม่ไม่ได้เหมือนกัน ฉันไม่มีสิทธิ์ทำให้แม่กังวล เพราะอาจเป็นอันตรายต่อเด็กได้ ทั้งหมดที่ฉันทำได้คือคาดเดา ทุกอย่างจะเป็นไปด้วยดีหรือไม่ และอีกไม่นานเราจะถูกโยนออกจากบ้านแล้วไปเป็นขอทาน เพราะงั้นฉันเลยคิดว่าบางทีฉันอาจต้องเรียนร้องและเต้นเพื่อหาเงินบ้าง เพื่อหาเลี้ยงน้องชายและตัวฉันเอง พ่อและแม่เศร้ามากขึ้นและหงุดหงิดมากขึ้นในแต่ละวัน และยังไม่ยอมเล่าอะไรให้ฉันฟัง ดังนั้นฉันเลยแอบฟังว่าพวกเขาคุยอะไรกัน ฉันรู้ว่ามันไม่ดี แต่ฉันไม่มีสิทธิ์รู้เลยเหรอว่าเกิดอะไรขึ้น คุณรู้ไหม ตอนแรกฉันไม่เข้าใจเลยว่าพวกเขาพูดอะไรกัน เสียงของพ่อแม่ดูสับสนและคุยกันถึงอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเงินและคุณปู่ฉันฟังอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งเข้าใจ กลายเป็นว่าคุณปู่ของฉันเพิ่งเสียชีวิตเมื่อไม่นานมานี้ เขาทิ้งพินัยกรรมเอาไว้ และตามพินัยกรรม ฉันเป็นคนเดียวที่ได้รับมรดกก้อนใหญ่ แต่มีเงื่อนไขเพียงอย่างเดียวคือ ฉันต้องอ่านจดหมายหนึ่งฉบับ พูดกันตรงๆ ฉันมีความสุขมากเสียจนเกือบจะออกจากที่ซ่อนแล้วร้องกรี๊ด ใช่เลย มรดกในพินัยกรรมจะแก้ปัญหาทุกอย่างของเราได้ แต่ฉันไม่ได้ทำอย่างนั้น และเข้าใจว่าพ่อกับแม่ไม่อยากให้ฉันอ่านจดหมาย ถึงจะพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าเราต้องการเงินก้อนนั้น และต้องการอย่างมากด้วย ฉันกลับไปที่ห้องของตัวเองเงียบๆเข้านอน ตอนที่ยังไม่หลับก็คิดถึงสิ่งที่ทำให้พ่อแม่กังวล ตอนนี้ฉันโตแล้ว ไม่ว่าปู่จะเขียนอะไร จดหมายนั้นคงไม่ทำให้ฉันกลัว และตอนนี้ฉันอยากช่วยครอบครัวด้วยเงินที่ปู่ทิ้งไว้ให้ และในวันถัดมาฉันก็บอกเรื่องทั้งหมดนี้ออกไปตอนมื้อเช้านั่นเลย ฉันนึกว่าพวกเขาจะดีใจ แต่พ่อแม่กลับดูตกตะลึง และเห็นได้ชัดว่าไม่อยากพูดเรื่องนี้ จากนั้นฉันจึงโทรหาย่าแพมและเล่าทุกอย่างให้ฟัง แต่คุณรู้ไหม ปฏิกิริยาของย่าแปลกประหลาดมาก ท่านเริ่มหัวเราะ ในขณะเดียวกันเสียงของท่านก็ไม่ได้ดูเหมือนรู้สึกว่านี่เป็นเรื่องน่าขันอะไร จนสุดท้ายจึงบอกว่าได้เลยหลานรัก ย่าจะไปที่นั่นเลย และทำทุกอย่างเพื่อโน้มน้าวพวกเขาเอง และย่าก็มาจริงๆ ฉันคิดว่านี่คงเป็นครั้งแรกในชีวิตฉันเลย ที่นี่ไม่ได้ทำให้ฉันรู้สึกมีความสุขสักนิด ย่าดูมุ่งร้าย และมีชัยเพราะเหตุผลอะไรสักอย่าง แล้วก็เริ่มคุยกับพ่อแม่เหมือนหลุดออกมาจากโลกมืด เป็นความพึงพอใจอย่างไร้ความปราณี เมื่อดูจากสถานการณ์ทั้งหมด แต่ท่านทำอย่างที่พูดจริงๆว่าจะช่วยโน้มน้าวพวกเขา ท่านบอกว่าพวกเธอคิดเหรอจะเก็บความลับนี้ไว้ได้ตลอดไป และหลังจากนั้นก็เริ่มหัวเราะอีกครั้ง แต่ฉันก็สังเกตเห็นน้ำตาของท่านฉันยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น จนกระทั่งทนายของปู่มาถึง และยื่นจดหมายที่ฉันต้องอ่านต่อหน้าเขาให้ จากจดหมายนี้ ฉันถึงได้รู้ว่าปู่ของฉันที่จริงแล้วคือพ่อของฉันเอง ปู่เพิ่งอายุ 50 ตอนที่พบแม่ของฉัน เธอเป็นนักศึกษาของเขาและอยู่ในช่วงวัย 20 กว่า แล้วเขาก็ตกหลุมรักเธอ เธอรู้สึกเหมือนกัน พวกเขาเริ่มคบกัน เมื่อพวกเขาพบว่าเธอตั้งท้องฉัน เขาจึงอยากหย่ากับภรรยา ย่าแพมของฉันเอง เพื่อไปแต่งงานกับแม่ แต่ตอนที่พวกเขากำลังจะทำให้ทุกอย่างถูกต้อง แม่ก็พบกับลูกชายของเขา ตอนนั้นคือพ่ออายุ 18 ปี และพวกเขาก็ตกหลุมรักกันอย่างลึกซึ้ง จนไม่อยากอยู่กับปู่ของฉัน กับพ่อที่แท้จริงของฉันอีก เมื่อแม่บอกไปแบบนั้น เขารับแทบไม่ได้ สุดท้ายจึงขอให้ภรรยาตามกฎหมายไปยุโรปกับเขา แต่เธอปฏิเสธ ตามที่เขียนไว้ในจดหมาย เธอไม่อาจให้อภัยเขาได้ และอีกอย่างหนึ่งคือ ไม่อยากทิ้งลูกชายผู้เป็นที่รักไป จากนั้นปู่ของฉัน พ่อที่แท้จริงของฉัน จึงตัดสินใจย้ายไปยุโรปตามลำพัง เขาคิดว่าถ้าเขาหายไปคงดีสำหรับทุกฝ่าย ฉันตกตะลึงและก็ยังช็อกไม่หาย แบบว่าฉันต้องพยายามเรียบเรียงใหม่ว่าคนในชีวิตของฉันเป็นใครบ้าง ปู่คือพ่อของฉัน ย่าคือแม่เลี้ยง พ่อคือพี่ชายฉัน และอีกไม่นานหลานชายของฉันก็จะถือกำเนิด ทั้งหมดกลายเป็นว่าแม่คือคนเดียวที่เป็นอย่างที่ฉันรู้ว่าเป็น นั่นคือแม่ของฉัน แต่ฉันก็ยังไม่อาจเลิกคิดได้ว่าอะไรที่ทำให้แม่ทำลายชีวิตของคนดีๆ2คน คือพ่อที่แท้จริงของฉันและภรรยาของเขาย่าแพม กระทั่งตอนนี้ฉันยังไม่แน่ใจเลยว่าฉันจะยังเรียกท่านว่าย่า หรือคาดหวังให้ท่านรักฉันจริงๆได้หรือเปล่า และตอนนี้สุดท้ายเราก็ได้ไปอยู่บ้านหลังใหม่ ฉันอนุญาตให้พ่อแม่ ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นใครก็ตามนั่นแหละ ใช้เงินนี้ได้เพื่อจ่ายค่าจำนอง แต่พูดกันตามตรง ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอนาคตทุกอย่างจะเป็นอย่างไร บางทีหลังจากเด็กเกิดมาบางอย่างอาจจะเปลี่ยนแปลง ช่วยให้กำลังใจฉันด้วยการกดไลค์และบอกฉันในช่องคอมเมนต์ด้วยนะว่าคุณคิดว่าฉันควรทำอย่างไรในสถานการณ์พิลึกพิลั่นแบบนี้ ช่วยกดไลค์แชร์และคอมเมนต์กันด้วยนะ ส่งเรื่องราวของคุณมาที่ yt@tsp.cool.